มีแต่ยุทธศาสตร์นะ แบบเล็กๆน้อยๆแบบประเภทที่นะจะไปหาเศษหาเลยกับเขาเนี่ยวันนี้เนี่ยนะได้รับบทเรียนกันขนาดใหญ่ แต่บางคนก็ยังไม่รู้นะยังไม่รู้ตัวกันอีก นะ ผมพูดมาเสมอว่าไอ้ยุทธศาสตร์ ไม่มียุทธศาสตร์เพื่อเอาชนะเขามีแต่ยุทธศาสตร์แค่ไปต่อรองนะและมันก็ชิบหายหนักเข้าไปใหญ่ นะทีนี้มาถึงวันนี้เนี่ย ผมพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยคุณซ่า ถามหน่อยนะ ว่านโยบายที่เขามอบมาจริงๆและตัวนโยบายตัวแม่มันจริงๆเนี่ยนะเขาเรียกว่าตัวแม่ของมันเนี่ยนะนโยบายที่เป็นตัวแม่ของมันเนี่ย คือเขาเรียกง่ายๆว่าเป็นนโยบายหลักนะ ของคสช. หรือว่าของกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยคราวนี้เนี่ยคืออะไร นโยบายหลักก็คือสร้างและพัฒนานะระบอบราชาธิปไตยให้เข้มแข็งที่สุด นะเท่าที่จะทำได้ ดังนั้นวันนี้เนี่ยถ้าท่านมาพูดถึงเรื่องนโยบายต่างๆเนี่ยท่านไปพูดไปหลงทางแวะข้างทางอยู่เนี่ย ท่านกำลังคิดจะหาเรื่องเล็กๆน้อยๆไปโต้ไปสู้กับมันเนี่ยท่านไม่เห็นเลยมันไม่ได้สนใจหรอกเพราะวันนี้เนี่ยนะมันคิดทำให้ระบอบเผด็จการราชาธิปไตยเนี่ย นะครับ เข้มแข็ง มากขึ้นและเข้มแข็งกำลังสร้างโรงงาน ตอนนี้มันเดินมาถึงขั้นที่ว่ามัน ยึดนะโรงงานแล้วก็มันเปลี่ยนเครื่องมือกลไกในโรงงานเนี่ยนะเพื่อที่จะเปลี่ยนระบบการผลิตใหม่ ให้เป็นระบบการผลิตของเผด็จการ นะอย่างเต็มรูปแบบนะตอนนี้เพราะเมื่อก่อนเนี่ยนะมันยึดโรงงานไม่ได้มันจะเป็นระบบการผลิตใหม่อะไรไม่ได้ ตามนโยบายของมันไม่ได้นโยบายของมันก็คือผลิตระบอบราชาธิปไตยที่เผด็จการสุดๆนะ หรือเรียกว่านะ จะผลิตเผด็จการที่นะ ที่เข้มแข็งที่สุดนั่นเอง ดังนั้นตอนนี้มันก็เริ่มผลิตออกมาแล้วเห็นไหมคสช.ก็มาเป็นนายกนะหัวหน้าคสช.ก็มาเป็นนายก และเดี๋ยวเขาก็จะผลิตนะรัฐธรรมนูญออกมา ผลิตนะสภาปรองดองนะ ไม่ใช่สภาปฏิรูปนะ ผลิตโน่นผลิตนี่ไอตัวที่ มันเรียกออกมาเนี่ยนะครับท่านผู้ฟัง ผมพูดให้เข้าใจการเมืองง่ายๆ ไอ้สภาปฏิรูปก็ดีนะไอ้กรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็ดีไอ้ตัวรัฐธรรมนูญก็ดีหรือนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีก็ดีนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนี่คือนะ ผลผลิต นะผลผลิต ของโรงงานเผด็จการ ตอนนี้มันกำลังผิดผลผิดออกมาและมันก็เอาผลผลิตนี่แหละนะครับมาใช้ ทีนี้ถามพี่วุฒิใจหน่อยเถอะว่า ถ้าเรามองภาพอย่างนี้แล้วไอ้โรงงานเผด็จการเนี่ยนะมันจะผลิตสินค้าที่มันเป็นประชาธิปไตยออกมาได้ไหมล่ะ
ไม่มีทางครับ
นะ ดังนั้นเนี่ยท่านจะไปหวังอะไร นะ ไอ้กับรัฐธรรมนูญ กับไอ้สภาทองสภาปฏิรูปนะกับกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ ถ้าจำเอาไว้เถอะนั่นคือนะนั่นคือเครื่องมือเขานั่นคือผลผลิตจากระบอบเผด็จการมันจะออกมาเนี่ยนะที่มีเนื้อหาเผด็จการมากขึ้น นะมากขึ้นและก็หนักขึ้น ทีนี้นโยบายนะครับนโยบายที่เจ้าเขาให้มา และอายุธเลเอามาทำเอามาเป็นตัวเป็นผู้นำในการทำวันนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่าตัวเองคุมกองทัพมีอำนาจทำได้ คือการนะสร้างและนะครับพัฒนาระบอบเผด็จการราชาธิปไตยให้เป็นเผด็จการนะ มากขึ้นสุดๆหรือว่าเขาเรียกว่าเข้มแข็งนะให้เป็นระบอบราชาธิปไตยที่เข้มแข็งคือเผด็จการที่เข้มแข็งมากขึ้นครับเขาทำยังไง เพื่อไม่เสียเวลาครับตอบได้เลยหนึ่งนะครับเขาทำลาย พรรคการเมืองทั้งหมด นะครับ ไม่ให้พรรคการเมืองของประชาชนเนี่ยเติบโตเข้มแข็งอีกต่อไป ที่ผมวางไว้เป็นหลักๆก่อนนะผมจะไม่ไปพูดรายละเอียด ทำลายพรรคการเมืองพรรคการเมืองให้มีอยู่ไหมมีอยู่ครับยังมีอยู่อะ แต่จะเป็นพรรคการเมืองที่นะเหมือนกับพวกบอนไซ นะเหมือนกับต้นไม้ ที่ก็เอาไปปลูกไว้ในกระถางบอนไซ และก็แม้กระทั่งเพื่อไทยด้วยนะพี่วุฒิไซ
ครับ
แม้กระทั่งเพื่อไทยด้วยคราวนี้ อย่าไปคิดว่าการตลาดเก่งกันนักหนานะ เดี๋ยวผมจะไปพูดเรื่องการตลาดการเมือง ไอ้ที่ผ่านมา3 ครั้งเนี่ย เขาเรียกว่าฝ่ายเราก็หลงระเริง เลือกตั้งชนะไอ้พี่บุตรใจ เพราะว่าใช้วิธีการแบบการตลาดในสร้างกระแสกระแสไม่ตกเลือกตั้งทีไรก็ชนะนะ แต่คราวนี้เนี่ยนโยบายข้างบนสั่งมาว่า มึงจะต้องทำให้ราชาธิปไตยเข้มแข็งที่สุดมึงต้องพัฒนาตรงนี้เพราะว่าไอ้บางสามจิ๋มมันทำไม่สำเร็จมึงรู้อยู่แล้วว่าจุดอ่อนอยู่ตรงไหนอย่างไร และมึงก็รู้อยู่แล้วว่าจุดแข็งของฝ่ายตรงข้ามอยู่ตรงไหนและมึงก็รู้อยู่ว่าจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้ามอยู่ตรงไหน และฝ่ายตรงข้ามเป็นใครไปไม่ได้ตระกูลชิน คือวันนี้ที่ต้องพูดถึงบอกว่าความรู้สึกของท่านนะท่านอย่าเพิ่ง มารู้สึกไม่ดีกับผมนะที่ผมต้องจับเอาตระกูลชินเนี่ยนะขึ้น มาพูดกับฝ่ายราชาธิปไตยวันนี้เนี่ยเพราะคือความจริงมันเป็นตรงนี้จริงๆครับ เพราะว่า กษัตริย์เนี่ยเขามองตระกูลชินและโดยเฉพาะตัวนายกทักษิณเนี่ยนะ เป็นตัวที่เขาต้องกำจัด นะ แต่เขากำจัดมาครั้งแล้วครั้งเล่าทำไม่สำเร็จ นะ เลือกตั้งทีไรก็ฟื้นมาทุกทีนะเขาเรียกว่าแมวเก้าชีวิตแหละนะครับ ล้มได้แต่ว่าแป๊บเดียวก็ลุกมาได้แล้วก็กลับมาเป็นรัฐบาล แต่คราวนี้เนี่ยนะเขาสั่งการมาถึงขั้นว่าไม่ให้เป็นรัฐบาลเด็ดขาด นะ การที่ไม่ให้เป็นรัฐบาลเด็ดขาดเขาก็ทำมาได้เป็นขั้นเป็นตอนแล้ว ผมไม่พูดไล่เลียงให้เสียเวลานะครับ ท่านก็เห็นประจักษ์แก่สายตาอยู่แล้ว ว่าเขาไม่ให้เป็นรัฐบาล ก็ให้อายุธเลเนี่ยมันยึดอำนาจ นะจะใช้ลูกเล่นแพรวๆอย่างไรหลอกล่อนะนายกยิ่งลักษณ์อย่างไรนะ หลอกล่อทักษิณเรียกหลอกล่อตระกูลชินวัตรอย่างไรนั้นเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปพูดถึง แต่นี่คือคำตอบที่ชัดเจนว่าเขาไม่ให้เป็นรัฐบาลอีกต่อไปเด็ดขาด เพราะว่า3 ครั้งที่แล้วเลือกตั้งมานะ กลับมาเป็นรัฐบาลอยู่ตลอด และเป็นรัฐบาลคราวนี้ขณะที่ยังเป็นรัฐบาลอยู่เนี่ยกูก็ให้ มึงออก กูก็ไม่ให้มึงเป็นรัฐบาลต่อ ขนาดยุบสภามาแล้วนะเพื่อที่จะไปเลือกตั้งเพื่ออยากจะได้กลับมาเป็นรัฐบาล แต่เขาทำให้เห็น ท่านผู้ฟังครับ ผมพูดตอนนี้ตรงนี้เนี่ย ผมไม่ได้ไปตำหนิใครนะครับแต่ต้องการให้ท่านได้เข้าใจนะในเรื่อง ของฝ่ายศัตรูของฝ่ายประชาธิปไตยจริงๆไม่ใช่ว่าผมจะไปตำหนิรัฐบาลหรือตำหนิตระกูลชินหรืออะไรไม่ใช่นะ ท่านอย่าลืมนะที่ผมบอกว่าเขาไม่ให้เป็นรัฐบาลเด็ดขาดเนี่ยอย่าว่าแต่นะ ไอ้ที่กกต.ออกมาบอกว่าปี48เนี่ย นะ จะมีเลือกตั้งแน่ ท่านอย่าไปหวังเลยครับ นะ มันเคาะกะลานะมันเคาะกระป๋องข้างในปลากระป๋องให้หมาดีใจเลยนั่นแหละ วันนี้เนี่ยท่านยังจะไปคิดอยู่ว่าจะเลือกตั้งไม่เลือกตั้งกันอีกหรือครับ ผมถามหน่อย ผมเนี่ยไม่รู้จะคุยกับแกคุยกับพี่วุฒิใจแกก็เสียงแหบวันนี้ก็ต้องอาศัยและถามคุณซ่าไปมั่งนะพี่วุฒิใจนะ
ครับเชิญครับ
คุณซ่า ยังจะไปคิดเลือกตั้งกันอีกเหรอ ปี58ไม่ใช่48นะ ไอ้กกต.บอกว่าปี58เนี่ยนะเลือกตั้งทันแน่นอนนี่ คือเขาเคาะกะลาไง และไอ้หมาจะดีใจอีกเหรอพอได้ยินเสียงก็เคาะกะลาเนี่ย ยังคิดจะไปเลือกตั้งกันอีกเหรอ คุณซ่ายังคิดจะไปเลือกตั้งอีกเหรอ ฮะคุณซ่า เอาละ ก็ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่า ขนาดว่าคุณเป็นรัฐบาลอยู่ นี่ท่านฟังให้ดีนะวันนี้ผมอาจจะพูดช้าๆแต่ผมก็พยายามพูดชัดๆนะ พูดช้าๆพูดชัดๆ ขนาดที่เป็นรัฐบาลอยู่เป็นนายกเลือกตั้งชนะมาท่วมท้น นะมีมวลชนคนเสื้อแดงที่บอกว่าแดงทั้งแผ่นดินนะแดงกูเนี่ยแดงทั้งแผ่นดินเลยนะ แดงเถือกเลย แล้วก็ถ้ามึงยึดอำนาจเมื่อไหร่ก็ต้องเจอตีนกูอะไรเนี่ยที่ประกาศกันใหญ่โตเนี่ย นะ ขนาดที่เป็นนายกเป็นรัฐบาลและมีมวลชนเต็มบ้านเต็มเมือง นะ เวลาที่เขาบอกว่ากูไม่อยากเห็นมันเป็นนายกต่อไป กูไม่อยากเห็นตระกูลชินวัตรขึ้นมาเล่นการเมืองต่อไปกูไม่อยากเห็นนะยิ่งลักษณ์มาอยู่ในฐานะ นายกรัฐมนตรีต่อไป มึงไปจัดการ และในที่สุดไอ้มึงคนนั้นน่ะมันก็มาวางแผนกันจัดการ นี่ผมพูดแบบภาษาชาวบ้านนะครับ เขาไม่พูดจามึงกูแล้วครับ แต่ว่าความหมายไม่ได้ต่างกันครับ ผมต้องการที่จะตอกย้ำ ให้ท่านได้เข้าใจ นะและยอมรับ ไม่ใช่หลอกตัวเอง ว่าตราบใดที่ระบอบราชาธิปไตยนะครับที่ยังอยู่เนี่ย ถ้าเขาไม่ให้คุณเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่เขาทำได้ตลอด ผมพร่ำอธิบายเรื่องประเพณีการปกครองมาตั้งแต่ถูกยึดอำนาจ 19 กันยาใหม่ๆผมเป็นคนเอาเรื่องกฎอัยการศึกมาพูดคนแรก ที่บอกว่ากฎอัยการศึกเนี่ยมาสูงกว่ารัฐธรรมนูญในประเทศไทย เพราะว่ามันไปเกี่ยวข้องกับพระราชประเพณีไปเกี่ยวข้องกับพระราชอำนาจ ไปเกี่ยวข้องกับประเพณีการปกครอง ซึ่งถ้าเราไม่นะทำลายไอ้พวกนี้ออกไปหรือเรียกว่าไม่ทำลายระบอบหรือไม่เปลี่ยนระบอบเนี่ย คุณไม่มีทางหรอกครับที่คุณจะได้ประชาธิปไตยจากการเลือกตั้ง คุณจะได้แค่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งซึ่งในที่สุดมันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ผมพูดมานะ จนในพวกนปชนปกเนี่ยนะไม่ยอมให้ขึ้นเวทีมาอย่างที่รู้ๆอยู่นั่นแหละ และก็คนไทยเราก็แดงเถือกก็แห่ตามกันไป นะไปร้องรำทำเพลงขอได้เลือกตั้งและก็ชนะและก็ดีใจฉลองกันเมากัน3 วัน 8 วัน ว่ากูชนะเลือกตั้งและได้เป็นรัฐบาลอีกแล้ว และในที่สุดแล้วท่านก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นรัฐบาลได้แค่2 ปีซึ่งผมกับพี่บุตรไก็นั่งเตือนสติมาตั้งแต่เริ่มต้นเป็นรัฐบาลว่าเขาให้มึงเป็น นะเขาให้มึงตั้งไปก่อนเดี๋ยวเขาจะหาทางล้มทีหลังก็ไม่มึงเป็น นะก็ถูกพรรคพวกนะกระรุมกันกระทืบผมมาแต่ไม่เป็นไรแล้วครับผมก็ยัง นะไม่คิดอะไรมากนะครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่า ใครจะด่าจะว่าจะอะไรผมเนี่ย นะในตอนที่ผมพูดนั้นนะผมรู้ว่า พอสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องคิดถึงผม เพราะสิ่งที่ผมพูดผมบอกไว้นั้นนะมันเป็นจริง เพราะผมไม่ได้มีอคติแต่มันไม่น่าฟัง บอกว่าเป็นพวกเดียวกันแต่มาบอกว่าเขาจะล้มเขาไม่อยู่ไปไม่รอดอย่างเงี้ย ไอ้คนฟังมันก็ไม่อยากจะฟังแต่มันไม่รู้จะทำยังไงเพราะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะท่านผู้ฟัง ดังนั้นให้ผมเองมันก็มีกรรมอย่างนี้ พูดถูกพูดตรงนะผลออกมาตามที่ผมพูด แต่ว่าเขาเกลียดผม เขาไม่รักผมหรอก นี่แหละครับ ทีนี้ไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ย ผมต้องการมาตอกย้ำวันนี้ ให้ท่านได้มาลำดับความคิดทางการเมืองกันใหม่ต้องขออภัยท่านด้วยนะครับสำหรับคนที่เก่งแล้ว คนที่เก่งแล้วและคนที่รู้เรื่องแล้วนะครับรู้เรื่องการเมืองเข้าใจลึกซึ้งแล้ว อย่าได้คิดว่าผมมาบังอาจตั้งตัวเองเป็นคนมาสอนท่านนะครับไม่ใช่เลย ผมเข้ามานะพูดคุยเรื่องภาษาการเมือง